Zombie Apocalypse.
โคตรง่ายอะกล้อง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืนเจ็ดนาทีนะฮะ วันนี้ถามว่ามาทำไม เราจะมาสุ่ม Lucky Royale นะ เอ้ย มี เอ ดับเบิลยู มาใหม่ด้วย เท่นะ แต่ว่าดู stack มันก่อน อัตราการยิงเหรอ อัตราการยิงเหรอ เอ ดับเบิลยู มันยิงยังไงอะ แบบให้เร็ว ให้แบบว่า ยังไงวะ อัตราการยิง งงวะ เอามาทำไม ถ้าเป็นเพิ่มอัตราการ reload นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากใน เอ ดับเบิลยู ความเท่อะผมให้ ผมให้ประมาณ เก้าสิบ นะ แต่ว่า stack นี่ ไม่เอา มา วันนี้เราจะมาสุ่ม Gold Royale นะฮะ นี่ฮะ Gold Royale ใหม่ เท่นะ เท่เท่เท่ เนี่ยผมชอบหัวเนี่ย เป็น เป็นรูปดาวนะ เป็นชุด ชุดแบบ ชุดอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวดูชื่อชุดก่อน เซตอิมพีเรียลอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นชุดกัปตันนะฮะ มา ลองไปที่หนึ่งใบก่อน ไม่ได้ฮะ ไปอีกหนึ่งใบฮะ ไป ไป อีกหนึ่งใบ โอเค อีกหนึ่งใบฮะ โอเค โอเค จังหวะนี้เก้าสิบใบฮะ ไม่ มาดูกัน <coughs> ได้มิเกลทาวอน แต่ผมได้แล้วไง มิเกลซ้ำ โอ้ ไม่ออกครับ ไม่รีรอครับผม ไป ออกไหม ดูทรงแล้วไม่ออก มิเกล <laughs> เอ้ย ไม่ใช่มิเกล แคลรี่ซ้ำ เวลิกูด ไม่ได้ฮะ ดูกันว่าเราจะใช้ไปเท่าไหร่ มิกิตาเหรอ เฮ้ย อันนี้น่าลุ้น ได้ไหมฮะ ฟาร์มาส แต่วันนี้ได้ไหม โอ้โห ยังไม่ออกฮะ เฮ้ย เกินไป มาฮะ คราวนี้เราจะหมุนแบบสลับนะฮะ ไม่ออก มาดูกัน ขอให้อย่าใช้เงินเถอะ มิเกลอีกแยะ ซ้ำตลอดอะ ไปก่อนฮะ เฮ้ย มันออกยากจังวะ <coughs> ทำไมน้องผมได้แล้วอะตะกี้อะ โอ้แอนดู น้องผมได้แล้วอะใช่ไหม ใช่ไหมกวักได้แล้วใช่ไหม กวัก มันนอนยังมึงได้แล้วใช่ไหม
อืม
น่ะ
พูดง่ายเลย
ไม่รอลี เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ น้องผมมันได้แล้วอะไหนวะ ไม่ใช่นี่อันนี้อันนี้ เนี่ยน้องผมได้แล้วเนี่ย <coughs> ตอนนี้เราหมดไปร้อยแปดใบแล้วนะฮะยังไม่ได้ คราวนี้เราต้องใช้เงินแล้วฮะ ไม่ต้องแสดงอีก ไม่ได้ฮะ โอ้อุตส่าห์ว่าจะไม่ใช้เงินแล้วนะ จังหวะนี้โอ้โหกองไฟไม่ได้ มิเกลซ้ำเยอะจังวะ ไม่สนโอเคได้แล้วฮะ ออกยากมาก ได้มิเกลซ้ำอีก <laughs> ก็ใช้ไปทั้งหมด อ่า ร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะเยอะมาก ดูจากโบนัสนะฮะ ไอหมุนไปอ่ะเดี๋ยวผมตกกลางกระบาดอ่ะเออ เดี๋ยวผมมาดูกันว่า เรามาดูกันว่า โทเค็นแดงเราได้เท่าไหร่ ร้อยสิบหกใบ เย็ดขี้ มา มาลุ้นกันอีก สองใบลำลำ ไปไปเลย ของทาวอนไม่ออกอ่ะ เนี่ยไม่ออกเลย ไปอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาแลกอีกอันหนึ่งฮะ ให้มีสกามาใหม่เหรอ ผมเพิ่งเห็นนะ ถามว่าผมเอาไหม ไม่เอาฮะ อืม เกลือฮะเกลือกว่า โกอีก เดี๋ยวเรามาดูสกินปืนนะฮะ <laughs> ลูกซองลูกซองม่วงนะฮะเราได้มา เก้าวันเลยทีเดียว เอ เค เราได้มาห้าวันนะฮะ ก๊อกสิบแปดเราได้มาทั้งหมด สิบแปดวัน เอ็ม หนึ่งสี่ เราได้มาทั้งหมดสิบแปดวัน นะฮะโอ้ ฟาร์มาสเราได้มาสิบสามวัน แล้วผมใช้อันนี้ดีกว่า หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ มาโอเคเราจะมาดูชุดกันเลย มาดูชุดกันดีกว่า มาดูชุดดูชุดดูชุด อ่า เอานี่แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูชุดก่อนให้กดผิดกดผิด ไหนนะ นี่ฮะ เปิดไป ชุด Lucky Royale อันนี้ถือว่าเท่เลยทีเดียวนะ เท่มาก บอกได้คำเดียวว่าว่าเท่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแว่นตาออกก่อน มันไม่ใช่ฮะ เอาแว่นตาออก นี่เท่นะ เท่มากอะ รู้สึกว่ามันจะมีชุดผู้ชายด้วย แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมาในแนวไหน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย See you again ครับทุกคน